สวัสดีครับ ปัญญาภาษาเกาหลีครับ แรงงานไทยทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ วันนี้เรามาจะมาดูนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำของปีคศสองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเกาหลีใต้นั้น มีการเพิ่มขึ้นอยู่เท่าไหร่จากเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีคศสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา คณะกรรมการการพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำของปีคศสองพันยี่สิบสี่ ประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ประกาศค่าแรงขั้นต่ำออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำของปีคศสองพันยี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็จะเป็นชั่วโมงละ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ชั่วโมงละประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด บาท และก็จะได้เดือนละ สองล้านหกหมื่นสองร้อยสี่สิบ วอน ถ้าหากจะคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ เดือนละ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก บาทนะครับ เราลองมาดูเส้นทางการเพิ่มขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีใต้ที่ผ่านมากันนะครับ ว่าค่าแรงขั้นต่ำ ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานั้นขึ้นอยู่ที่อัตราละเท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ อัตราค่าแรงขั้นต่ำปีคศสองพันสิบเก้า นั้นนะครับจะขึ้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ วอน ถ้าคิดเป็นอัตรา ร้อยละก็จะอยู่ที่ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีคศสองพันยี่สิบ อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ วอน ขึ้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอน ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีคศสองพันยี่สิบสอง ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ วอน ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีคศสองพันยี่สิบสาม ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ วอน ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และปีคศสองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ วอน ขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูรายละเอียดค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีใต้ปีคศสองพันยี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าง ละเอียดอีกครั้ง เมื่อเทียบกับอัตรา แลกเปลี่ยนเงินไทยแล้วได้มากน้อยแค่ไหน เรามารับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ค่าแรงขั้นต่ำประเทศเกาหลีใต้ปี คศสองพันยี่สิบสี่ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น จะอยู่ที่ชั่วโมงละ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ วอน ถ้าหากจะคิดเป็นเงินไทยก็จะได้ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าหากเราทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็จะได้อยู่ที่เดือนละ สองล้านหกหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ วอน คิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ บาท ถ้าเราทำงาน สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เราก็จะได้เดือนละ สองล้านสองแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท ในกรณีที่เราทำงาน หนึ่งวัน แปด ชั่วโมง ก็จะได้วันละ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า บาท หากเราทำ โอ ที หนึ่งจุดห้า แรง เราก็จะได้ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วอน หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ชั่วโมงละ สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าหากเราทำงาน หนึ่งวันทำสามชั่วโมงก็จะได้อยู่ที่วันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท หากเราทำงานค่าแรงเป็น สอง แรง ทำ โอ ที สอง แรงนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ ห้าร้อยสิบแปด บาท หากเราทำ โอ ที สองจุดห้า แรงก็จะได้อยู่ที่ชั่วโมงละ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ วอน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ หกร้อยสี่สิบแปด บาท หากเราทำงานหนึ่งเดือนหลังหักค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าประกันสุขภาพเงินหักฝากต่างๆแล้ว อาจจะเหลือประมาณเดือนละ สาม ล้านวอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยเราก็จะได้เดือนละประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีใต้ของปีคศสองพันยี่สิบสี่ ถ้าเทียบกับเงินบาทไทยแล้วก็จะได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วท่านไหนที่อายุน้อยๆก็ให้รีบตัดสินใจไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้กันจะดีกว่านะครับ รายได้ดีแน่นอน แต่ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าค่าแรงดีก็จริง เราก็จะต้องเจอกับแรงกดดันหลายๆอย่างมากมาย อย่างเช่น งานสกปรก งานแบกหาม ปัญหาเพื่อนร่วมงาน สถานที่พัก ปัญหานายจ้างต่างๆอีกมากมาย แต่ถ้าเราได้ไปแล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดล่ะครับ และขอฝากอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ทำให้รายได้เราลดลงมาก ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเป็นเท่าตัว เราก็จะต้องประหยัดกันด้วยนะครับ เพื่ออนาคตและครอบครัวของเรา สำหรับวันนี้ปัญญาภาษาเกาหลีต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ